ยังไง ชื่อมาริวันล่ายะสิริสายะสิริ เกิดวันพุธที่ 11 กันยายน 2500 ปีละกาค่ะบ้านเลขที่ 70/6 ซอยโชคชัยร่วมมิตร วิภาวดี 16 เขตจตุจักร กรุงเทพ คำถามค่ะ เรื่องสุขภาพร่างกายค่ะ 2 เรื่องเจ้าที่ 3 เรื่องลูก 3 คนค่ะ
อากง
ลูก
ถวายกิ้ว
มา
เบาๆลูกอากงจะเมาก่อน
แน่แน่
เมาแน่ๆเอาแก้วต่อไปน้ำชา
มา ไหม
มา
เชิญลูกเลยค่ะ
เชิญลูกเลยครับเอาลูก
ได้
ไว้ก่อน ไว้ก่อนครับ
ใกล้ๆก็ได้
แม่
ลูกเอาไว้ก่อน
ปี อะไรนะ
ปีละกาค่ะ เร่ง
เร่งบุญนะ ปี
หน้า หนัก พอ ควร
ที่ หก
บอก
บอก ได้ ว่า
ให้
เร่ง บุญ ยา
บารมี
โดย
ด่วน นะ ใช่ไหมคะ เร่งให้เร่งทำบุญสร้างบุญบารมี
เร่งสร้างอะไรคะพระอาจารย์
บุญ
วันนี้ก็ทำบุญแล้ว
ต้องทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์ ร่วม
เร่งเร่ง
สร้าง
บุญ
สร้างบุญใหญ่
นะ
ปีหน้า
จะได้ ผ่าน
ที่นี่
เจ้า
เจ้าที่ ไม่ มา ไม่ น่า มี ปัญหา นะ
ครับ
จะมีอันตราย
ค่ะก็ให้เร่งสร้างบุญบารมีไว้ค่ะเพราะว่า
บุญประเภทอะไรพิเศษ
บุญอะไรก็ต้องสร้าง
เรากำลังทำซ้ำของบุญใหญ่
ลูก
ลูก
เรื่องแม่
หมดยัง
มีอะไรคะ
อยากถาม
แม่ค่ะแม่นะ
แม่
แม่
ลูกเชิญครับ
ขยับ
ข้างหน้าครับข้างหน้า
หน้าเลยค่ะ
บอดแดงมาเป็นไหนอยู่ ครับข้างหน้า
ตูนกับตองได้มึงก็เดี๋ยวเตยดูจากหนัง
ชื่อ
ชื่อแซ่
ชื่ออะไรคะแจ้งชื่อ
เกิดวัน
วันเดือนปีเกิดค่ะ
วันอังคารที่ 16 ตุลา 2527 ปีชวด
ชื่ออมรวรรณสายสิริค่ะ
วันเดือนปีเกิด
เกิดวันอังคารที่ 8 กันยา 2520
ปี
ชื่อธนสิริสายสิริเกิด วันที่ 8 มกราคม 2523
ปี
วันจันทร์ ปีมะเมีย
บอก
พวกพ่อพวก
พวก
กุมารเจียว ละ
เจียวละ
พอไม่ได้แกล้งบน ใหญ่ พวก
พวก
วุ่นวาย
มันบน ยังไม่ได้แจ้งชื่อล่วงหน้าใช่ไหม ส่งชื่อแม่
คน ปี
ทอ
เถาะ ปี
หน้า ระ
วัง
ก็ไม่รู้ใครจะรู้
เสียเงิน นะ
นะ
มาก อยู่ กลม ยา หู เบา
คน
คน
มะ
มะ
เมีย ให้ ไป
บริจาค
จาค
โลงศพ
ศพ
ยา
นะ
ตอน ช่วง เจีย มวย
เจีย
เจียมวย
เจียงอะไรนะ
เจียมวย
เจียงมวย
เจียกัวอากงเจียกัวเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งคนจีนหลังคนจีนอ่ะเดือนหนึ่งเจียกัว เจียกัวเดือนหนึ่งคนจีน เจียกัวเจียกัวเท้า
อีก
อีก
คน
คน
ไม่มีอะไร
ธรรมดา
แล้วเรื่องงานนะคะ
ทำงานอะไร
ปัจจุบันทำงานอะไรคะ
เป็นวิศวกร
บริษัท
บริษัทสยามยูไนเต็ดสตีล
ทำตามว่า
บริจาคโลงศพ
แล้วก็ถวายยา
แล้วก็ดีเอง
วาง
จีไปแล้ว
กี่บุ้ง จด ชื่อ ไว้หน่อย
คนแรกใช่ไหมคะ
คุณมะเมียใช่ไหม
ชื่ออะไร
ธนสิริธนสิริ
ธนสิริ
สานะสอเสือสระอา
เขา
ยอยักษ์
เขียน เอง
ให้เขียนเอง
ก็ได้
เอง
กระดาษ
ไม่เขียนก็ได้
เดี๋ยวเสร็จนี่ได้ไหมคะพระอาจารย์หรือตอนนี้คะ
ได้
เขาอะไรอ่ะ ถ้า คนจีนต้องเลยตรุษจีน
เจียกัวเปาเนี่ยเดือนหนึ่งคนจีนเดี๋ยว
เป็นอุบัติเหตุหรือเป็นโรค
ไม่คืออากงท่าน
ให้ทำบุญ
ท่านดู
บอกไม่ได้ว่าจะ
ยังไงของท่านเอง
ให้เขียน
ค่ะ
จะเหมือนกับเป็นไกด์ไลน์ให้สร้างบุญใหญ่
จบ
เดี๋ยวแจ้งชื่อกับน้องทาง
สาธุ ซองถวายอากงเอาโอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ
บุญใหญ่ ร่วมทำ
ไม่ต้อง
ใหญ่
สาธุ
เพราะว่าท่านให้สร้าง
คนต่อมา
คุณเมธีค่ะ
ถวายน้ำตาลก็ได้ครับ
ชื่อเมธีกวยสวัสดิ์ค่ะ เกิดวันที่ 26 สิงหาคม ปี 2530 ปีเถาะวันพุธค่ะ ที่อยู่ 437 ถนนเทศบาลสาย 2 แขวงวัดกัลยาเขตธนบุรี กทม ค่ะ คำถามค่ะ เรื่องสุขภาพแล้วก็หน้าที่การงานค่ะ
ชุด
มา พวก ชง ปี หน้า
น้ำชา
ล้วนล้วน
ชงปีหน้า
เกียรติแท้ไม่โกง
ห้า มือ
แบมือแบมือ
เรียนอะไรมา
เรียนปวช เรียนพาณิชย์ครับ
สาขา
บัญชี
มี เด็ก ตาม เองนะ
ผมช่วย
มีจะหมดแล้ว
ผมเลยฝากเขา สบายดู
กลับ วันไหน
ไหน
พรุ่งนี้ครับอากง
พรุ่งนี้
มี
พระอาจารย์ไต่เซียนลงมา
การคุย
กี่โมง
10 โมง
วัน
ประมาณ
ไม่ค่ะ
ตามกำหนดการเท่าไหร่
ก่อนเที่ยงค่ะพระอาจารย์
10 โมง10 โมงประมาณ10
10 โมงตรง
10 โมงตรง
มา ไหม มาไหมคะ
แต่ถ้าจีนสวดแป๊บเดียวอ่ะประมาณ
พระอาจารย์ฉันเช้าก่อน10 โมงครึ่ง
เช้า
เป็น